ฮัลโหล สวัสดีครับ มา เรามาต่อกัน กับเรื่องฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนนะครับ ก็ part ก่อนไม่ขอทวนนะ ไปกันต่อเลย ทีนี้อย่างที่บอกครับ วังหลินเนี่ยมันต้องการแก้แค้นให้อสูรยุง มันก็เลยทำการพุ่งมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งเนี้ยมันจะมีเหล่าเซียนจากแดนสวรรค์อื่น หรือดาราจากอื่นประจำการอยู่ โดยที่ไอเซียนพวกเนี้ยมันต้องการมาจับอสูรยุงเพื่อเอาไปแลกแต้ม จำได้ใช่ไหมครับ หรือแลกสมบัติ ทีนี้เหตุการณ์ก็คือหวังหลินมันจะมาแก้แค้นให้กับอสูรยุงของตัวเอง เพราะอสูรยุงของหวังหลินเป็นราชาของเหล่าอสูรยุง หน้าที่ของราชาก็คือดูแลพวกพ้องนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยในดาราจักรวายุ ดาราจักรนี้หรือหรือหรือดาราจักรทะเลเมคานะ อาจจะเรียกสลับไปสลับมานิดนึงนะ ซึ่งในดาราจักรเนี่ยเต็มไปด้วยอสูรยุงครับ วังหลินก็เลยเห็นว่าเฮ้ย แม่งโคตรน่าสนใจเลย วังหลินในตอนนี้มันผนึกพลังตัวเองอยู่ แล้วเดี๋ยววังหลินเนี่ยมันจะเปิดผนึกพลังตัวเองครับ โดยที่วังหลินเนี่ยจะเอายันพิเศษให้อสูรยุง ทำให้อสูรยุงตอนนี้มีความเร็วเท่าเซียนขั้นทลายสวรรค์นะครับ ทีนี้ความเร็วของวังหลินเนี่ยมันเร็วมากจนเหล่าพันธมิตรเซียนไม่สามารถตามทัน คืออย่างนี้ครับ พวกพันธมิตรเซียนเนี่ยมันได้รับหน้าที่ให้มาตรวจสอบแถวๆนี้นู่นนี่นั่น แต่พอเจอวังหลินก็ตกใจ เฮ้ย เชี่ยทำไมเร็วขนาดนั้นวะ อสูรยุงตอนนี้โกรธเกรี้ยวมากครับ โกรธเกรี้ยวที่ว่าไอ้เหล่าเซียนที่จับพวกพ้องไปเนี่ยมันบังอาจทำขนาดนี้ และอสูรยุงก็บาดเจ็บสาหัส ซึ่งตัวอสูรยุงเนี่ยสามารถทำการกระทืบอีกฝ่ายได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยเมื่อวังหลินกับอสูรยุงพุ่งมาด้วยความเร็วสูง เหล่าผู้อาวุโสของดาราจากอื่นเนี่ยก็รู้สึกเอ๊ะ มันมีอะไรแปลกๆ เพราะว่าเหล่าอสูรยุงครับ พยายามดิ้นรน มีอสูรยุงสิบเก้าตัวกำลังดิ้นรน กระดึบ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 จะออกไปได้ เพราะพวกเนี้ยมันเหมือนติดแห โอเคไหมครับ ทีนี้หนึ่งในผู้อาวุโสเนี่ยก็พูดกันว่า เฮ้ย การที่ไอ้พวกเนี่ยมันมีปฏิกิริยาอย่างนี้ แสดงว่าเดี๋ยวอสูรยุงที่เป็นราชาเนี่ยมาจะมาหน้าที่อย่างนี้ก็เป็นได้ อสูรยุงพยายามดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรน และวังหลินก็มาถึงม่านแสง ทีนี้ใน part ก่อนไปจะเล่าสลับลำดับกันนิดหน่อย แค่นิดหน่อยฮะ ช่วงท้ายนิดเดียวเองครับ สลับลำดับนะ ไม่ให้เล่าผิดแค่ลำดับสลับเฉยๆ โอเค ทีนี้วังหลินมันจะอยู่หน้า โล่แสงหรือบาเลียนั่นเอง ซึ่ง มีคนบอกว่า หวังหลิน มันมันยังไม่รู้จักหวังหลินนะมันบอกว่าเจ้าประเมินตัวเองสูงไปแล้ว เจ้าคิดว่าจะเดินผ่านม่านแสงนี้ได้เหรอ หวังหลินก็แบบลองใช้พลังทำลาย ปรากฏว่าทำลายไม่ได้ครับ ทำลายไม่ได้ด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลิน คนที่พูดเนี่ยเป็นเซียนขั้นขั้นชำระสวรรค์ระดับปลาย หวังหลินเป็นสองสวรรค์ระดับสูงสุด อ่า เดี๋ยวจะมีคนบอกเอ้า ไหนพี่บอกชำระสวรรค์ เดี๋ยวใจใจใจเย็นๆ ทีนี้เอ่อทุกคนขอออกตัวนิดนึง เนื่องจากเนื่องจากว่าเบสได้กลับไปดูอนิเมะปุ๊บ เบสเห็นว่าเออมันระดับของอนิเมะกับระดับในนิยายมันเรียกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวเบสจะเรียกสลับไปสลับมานะ เพื่อให้หลายๆคนคุ้นชินกับระดับบ่มเพาะในอนิเมะเพราะเบสคิดว่า ร้อยละเก้าสิบน่าจะดูอนิเมะแต่ไม่อ่านนิยาย นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนระดับชำระสวรรค์เป็นชำระนิพพานชำระนิพพานนะครับ โอเค อ่ะต่อนะ วังหลินเนี่ย จริงๆมันเข้าสู่ระดับชำระนิพพานแล้วครับ เพียงแต่ว่า มันกดระดับบ่มเพาะอยู่ ไม่งั้นทันสวรรค์จะมา วังหลินก็บอกว่า ส่งอสูรยุงกับไอ้พวกที่ทำอสูรยุงของกูมา แล้วกูจะไว้ชีวิตพวกมึงที่เหลือ ฮึม ข้าไม่คิดว่าพันธมิตรเซียนขอเปลี่ยนชื่อนะเป็น สมา สมาพันธ์ บำเพ็ญพจน์ โอเคไหมครับอาจจะเรียกไม่ถูกเป๊ะๆนะแต่ไปจำได้ว่าในอนิเมะมันเรียกอย่างนี้ สมาพันธ์บำเพ็ญพจน์ โอเคนะมันคืออันเดียวกันนะพันธมิตรเซียนอันเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ย อีกฝ่ายมันดูถูกวังหลินไม่มากครับเพราะมันมีโล่บาเรียอยู่ไง มันไม่คิดว่าวังหลินคือเจ้านายของอสูรยุง มันคิดว่าวังหลินคือศิษย์ของคนผู้นั้น และคนผู้นั้นซ่อนตัวอยู่ครับ ทีนี้วังหลินแบบ ในเมื่อมึงวอนโดนตีนได้ วังหลินปลดผนึก ผนึกนี้ใช้ร่างวิหกเพลิงในการ เอ่อในการที่จะกดระดับบ่มเพาะ ไม่งั้นเนี่ยวังหลินจะเป็นขั้นชำระนิพพานตั้งนานแล้ว ทีนี้พลังของขั้นชำระนิพพานก็โผล่มาที่วังหลิน วังหลินกลายเป็นชำระนิพพานระดับต้นทันทีครับ ทีนี้เมื่อเกิดขั้นนี้ขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดทันสวรรค์ขึ้น ทุกคนก็ตกใจว่าเฮ้ยเชี่ย ทันสวรรค์อย่างนั้นเหรอ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ในเรื่องนี้ จะมีการบอกว่าทันสวรรค์คือ การลงโทษของสวรรค์ที่น่ากลัว อันดับต้นๆของเรื่องณตอนนี้นะ ทีนี้ ทุกคนนึกภาพมี เมฆฝนสีดำๆทึบๆแล้วก็เต็มไปด้วยสายฟ้าจำนวนมาก แต่ว่า เมฆเหล่านั้นนะครับจะเป็น ไม่ใช่เมฆเหล่านั้นสายฟ้าสายฟ้าจะเป็นสีแดง ทำให้คนที่กวนตีนหวังหลินเมื่อกี้บอกว่าเฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ คนคนนี้กำลังใช้วิชาพิเศษ เพื่อดึงดูดทันสวรรค์มาหาเรา จริงๆไม่ใช่ ทันสวรรค์นั้นมาหาหวังหลินครับ แต่หวังหลินอยู่หน้าบาเรียไง ซึ่ง เหตุการณ์อย่างนี้ มันแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย คืออย่างนี้ครับ สายฟ้ามันผ่ามาที่หัวหวังหลิน หวังหลินทำไงรู้ไหมครับ ยกมือขึ้น แล้วก็บีบสายฟ้าปุ๊บสายฟ้าแตกเลย คนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือแบบเฮ้ย บ้า ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับทันสวรรค์เนี่ยปกติคนทั่วไปโดนโป้งเดียว ตายเลยนะ ตายเลยนะครับ หวังหลินมันรับแล้วก็บีบแล้วก็แตก แต่ละคนก็เลยกลัวหูหดเลยครับเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย ส่วนหวังหลินก็แบบ ทัณฑ์สวรรค์กระจอกจังวะ มึงใส่มาอีกดิแค่นี้เหรอวะ โอ้ยกูบีบครั้งเดียวแตกเลย ทีนี้ พอพูดจบประโยคสายฟ้าจำนวนมากเป็นสายฟ้าสีแดงเนี่ย ก็พุ่งมาที่หวังหลิน ทีนี้นะครับทุกคน เนื่องจากว่า ในนิยาย มันจะมีการโจมตีของสายฟ้าหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าเล่าตามลำดับของนิยายเนี่ย มันจะถ่ายทอดออกมาแล้วงงๆนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเบสจะขอ เอ่อสรุปในตรงนี้ละกันว่ามันมีอะไรสายฟ้าอะไรฟาดมาฟาดมาลงลงมาบ้าง แต่จะไม่เป๊ะขนาดนั้นนะโอเคไหมเพราะว่าถ้าเล่าตามนิยายทุกคนจะงงเอ้ยทำไมลำดับมันฟาดมาอย่างนี้วะ อาเป็นว่า อันดับแรกจะเป็นสายฟ้าสีแดง พอสายฟ้าสีแดงเนี่ยมันเริ่มไม่ได้ผลใช่ไหม มันจะกลายเป็นกลุ่มก้อนสายฟ้าที่เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะแต่แรงกว่าเดิม วังหลินรู้สึกผิดหวังผิดหวังทำไมครับคืออย่างนี้ครับ วังหลินจะใช้ทันสวรรค์เนี่ยในการทำลายม่านบาเรียนี้ ปรากฏว่ายิงมาเปี้ยงไม่แตก เฮ้ย งั้น หนึ่งนัดไม่พอ งั้นมึงผ่ามาอีกสิบครั้งนี่ถ้าไม่พอมึงก็ผ่ามาร้อยครั้งเลย ทำให้วังหลินตอนนี้มันเหมือนสายล่อฟ้าครับ พอทันสวรรค์ลงมาใช่ไหมครับวังหลินใช้มือรับแล้วก็ยิงต่อไปใส่ม่านบาเรียประมาณนี้ตุ้ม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  ทีนี้ ตัวของวังหลินเนี่ย ก็รอบนี้นะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่พอว่ะก็เลยบินขึ้นไปเลย ดึงทันสวรรค์มาอีก ทีนี้จังหวะที่ดึงทันสวรรค์มาเนี่ย วังหลินเอาวิญญาณดั้งเดิม ให้แปลงเป็นมังกรสายฟ้า มังกรท่าสายฟ้าคำรามใส่ทันสวรรค์ที่เป็นเมฆด้านบน ทีนี้พอมังกรคำรามออกมาปุ๊บเนี่ย ทันสวรรค์เนี่ย มัน หยุดชะงักครับ ทันสวรรค์หยุดชะงัก ตาซ้ายของหวังหลินเนี่ย มันดูดทันสวรรค์ลงมาหมดเลยครับ แล้วก็กักเก็บในตาของตัวเอง ทีนี้ร่างกายของหวังหลินจะเต็มไปด้วยพลังสายฟ้า ทำให้หวังหลินตอนนี้ดูเหมือน มังกรสาย เอ้ย จะโยงกับแฟรี่เทลแล้วกู เทพสายฟ้า เออ ถ้ามังกรสายฟ้านั้นมันรับซัด นี่คือ พลังทั้งหมดของทันสวรรค์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย กระจอก ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนโกโหหด เฮ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ย นี่กูไปยุ่งกับใครวะเนี่ย มันกลืนกินสายฟ้าทันสวรรค์ มันบ้าไปแล้ว อย่าบอกนะว่า ไอ้คนตรงหน้า ไอ้คนตรงหน้ามันต้องซ่อนระดับบ่มเพาะไว้แน่นอน ไม่งั้นเนี่ย มันไม่สามารถทำขนาดนี้ได้หรอก จริงๆครับทุกคน ปกติ อย่างที่บอกนะครับ ป้องเดียวตายแล้ว แต่ดิ มันโดนไปหลายป้องไง แล้วทันสวรรค์เนี่ย มันไม่ใช่ทันสวรรค์ธรรมดา มันเป็นทันสวรรค์แบบแรงนะครับ ทีนี้ไอ้พวกนี้ก็บอกว่า เฮ้ย พวกมึง เร็ว รีบสร้างค่ายกลด่วน สร้างทำไมครับ หนีสิวะ อยู่ก็เฮียนะ คนเฮียอะไรแม่งสามารถดูดทันสวรรค์แล้วก็กลืนกินได้ ไอ้พวกนี้เลยแบบรีบสร้างค่ายกลและรีบหนี ทีนี้ มันก็มีคนพูดว่า เฮ้ย เร็วเร็วสิวะ เร็ว รีบออกจากดาราจากบัดซบดี มันเป็นคนเฮียอะไรวะเนี่ย สามารถกลืนสายฟ้าสวรรค์ได้ ตายแล้ว ทีนี้ ก้อนเมฆสายฟ้าข้างบนมารวมตัวกันอีกรอบครับ รอบนี้ไม่ใช่สายฟ้าแดง แต่กลายเป็นสายฟ้าสีม่วง สายฟ้าสีม่วงกระแทกลงมาใส่วังลิน แล้วก็ชี้ตรงหน้าผาก รอบนี้วังลินนะครับ ค่อยถอยหลังไปนิดนึง ไม่ไม่ไม่ถอยหลังพูดผิด มันมีหลายสายฟ้า สายฟ้านี้ยังไม่ถอยหลัง วังลินอ้าปาก อ้าแขน อ้าแขน แล้วคว้าสายฟ้าไว้ ทีนี้ วังลินเนี่ยเอาสายฟ้ามารวมที่มือหมดเลยนะครับ แล้วสายฟ้ามันก็ผ่าลงมาชุดใหม่ ปุ๊บ ตุ้ม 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 ฝั่งนี้บอก อีกนิดนึง ฟ้าก็ผ่าลงไป ตุ้ม ตุ้ม อีกนิดนึง คือสายฟ้าเนี่ย หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ พี่ ทำไมมันมีหลากสีจัง คือสายฟ้ามันแบ่งออกเป็นเจ็ดสีครับน้อง ครับพี่ โอเคไหม เพราะฉะนั้นมึงมีทุกสีเลยอย่ากระลุกกินน้ำ สายฟ้าแต่ละอันก็ค่อยๆผัดกันฟาดวางลินนะครับ คือบางครั้งแม่งก็มาครบเจ็ดสีเลย วังหลินก็แบบ รวบรวมสายฟ้านะ อันนี้คือจินตนาการของเบสนะเบสคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ ผ่าลงมาตรงมือ วังหลินเนี่ยมันจะรวบรวมสายฟ้าเป็นก้อนผลึก เหมือนระเบิดอ่ะ เหมือนระเบิดทุกคน แล้วก็โยนฟึบใส่อะไรครับ ใส่ม่านแสงอันนั้นให้ทะลุเข้าไป ทีนี้คนข้างในก็แบบ ไอ้ชิบหายแม่งเอ้ย ทุกคนครับ นึกภาพนะ เล่นเกม เอฟ พี เอส อยู่ แล้วมันก็มีฉากกั้นของฝั่งเรากับฝั่งมันใช่ไหมอยู่ๆอีกฝ่ายแม่งโยนระเบิดมากลางวง ทุกคนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ วิ่งสิวะอยู่ก็ ตายยกตี้ สิ่งที่หวังหลินทำคืออย่างนั้นครับ ทีนี้ หวังหลินโยนเข้าไปใช่ปะ แล้วหวังหลินก็บังคับให้มันระเบิดเป็นสายฟ้า ผู้อาวุโสขั้นชำระสวรรค์ก็แบบเฮ้ยไม่เอ้ย หนึ่งในนั้นบอกว่าเปิดค่ายกล ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าค่ายกลมันยังไม่เสร็จ แต่ว่าเสร็จไม่เสร็จกูไม่รู้แล้ว ถ้ามึงไม่เปิดค่ายกลมึงตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ในตอนนี้นะมีเซียนจำนวนมาก ประจำตำแหน่ง และก็ไม่สร้างค่ายกลแล้วครับเปิดแล้วตอนนี้ไม่สร้างเสถียรไม่เสถียรช่างแม่งกูหนีก่อน แล้วก็จะมีบางคนที่ต้องต้านรับการโจมตีของหวังหลิน หวังหลินก็กระแทกต่อตุ้ม ตุ้ม ตุ้มวัวโสก็เออเออแล้วก็ระเบิดตูม นี่คือหวังหลินไม่ได้เอาจริงอะไรเลยนะ แค่โยนก้อนสายฟ้าใส่ มันคือสายฟ้าทันสวรรค์นะ นั่นแหละครับ ทีนี้ ก็จะมีหลายๆคนแหละจากการ โยนระเบิดสายฟ้าขอเรียกว่าระเบิดสายฟ้าแล้วกันเนาะ และ ม่านสีเขียวหรือบาเลก็ แตกครับ ไม่เหลือซากเลย ทีนี้พอม่านม่านสีเขียวแตกปุ๊บอสูรยุงที่โดนจับก็รีบเพ่นเลยครับ รีบเพ่นเลย ชั่วพริบตานั้น ไอ้โล่แสงเนี่ยมันจะโดนฉีกกระชากออกเป็นเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆทีนี้ สายฟ้าเจ็ดสี รอบนี้นะมาเป็นหนึ่งร้อยเส้น พุ่งเข้าใส่หวังลินครับ แต่ว่ามันจะพิเศษนิดนึงสักครู่นะ สายฟ้าพวกเนี้ยมันจะไม่ใช่สายฟ้าธรรมดาแล้วครับ มันจะรวบรวม กลายเป็นเพลิง สายฟ้าเพลิงอ่ะ สายฟ้าเพลิงอันนี้ ตกลงมาที่หวังลิน และค่ายกลของไอ้พวกเมื่อกี้ ก็สร้างเสร็จแล้วครับ แปลว่าอะไรมันกำลังจะหนีแล้วครับทีนี้มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้อาวุโสเนี่ย มันแบบเฮียบาดเจ็บสาหัส มันก็กำลังตามพวกพ้องเข้าค่ายกลมันจะได้รอด เพราะว่ามันเห็นหวังลินแล้วแบบไอ้เฮียเอ้ยกูไม่น่าไปร่วมเกินมันเลยกูไม่น่าไปยุ่งกับอสูรยุงมันเลย ทีนี้หวังลินก็แบบ พวกเจ้าต้องตายทั้งหมด เพราะว่าเมื่อกี้หวังลินให้โอกาสแล้ว มึง ส่งไอ้สามตัวนั้นที่ทำร้ายอสูรยุงกูมาและจบเรื่อง พวกนี้ไม่ส่ง ไม่ส่งใช่ไหมถ้ามึงตายหมดนี่เลยแล้วกัน วังดินซัมมอนวิญญาณภูเขาไฟออกมา และก็ใช้วิชาป่นภูเขาครับ อ่ะคืออย่างนี้ เพื่อความเข้าใจนะครับ วิชาป่นภูเขาไม่ขออธิบายหลักการของวิชาเท่าที่ไปเข้าใจนะ อันดับแรกเนี่ย ถ้าหวังหลินจะใช้วิชาป่นภูเขา มันจะมีคล้ายๆสแตนที่เป็นภูเขาไฟออกมา โอเคไหมครับ สแตนนั้นเนี่ย มันจะค่อยๆเขย่าปุ๊บๆๆเหมือนแผ่นดินไหว คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยจะโดนแรงสั่นสะเทือนนี้จัดการ และขั้นต่อไปก็คือภูเขาไฟมันจะระเบิด และลาวากับเขม่าวควันจำนวนมาก ถ้าโดนใครคนคนนั้นก็เรียบร้อยครับ อันนี้คือหลักการของวิชาป่นภูเขา หวังหลินบอกวิชาเทพป่นภูเขา โดยที่ป่นภูเขาเป็นวิชาของปลายฟานนะนะครับ ทีนี้เนี่ย พอหวังหลินใช้ออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีภูเขาสูงหมื่นฟุตออกมา หมื่นฟุตนี่ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ในเรื่องฝืนลิขิตฟ้าเลยนะครับ แล้วภูเขาเนี่ยก็สั่นเหมือนแผ่นดินไหว ภูเขานี้เกิดการระเบิดตุ้ม มีควัน มีลาวานู่นนี่นั่น เหล่าเซียนจากทะเลเมคาโดนเข้าไปก็คือแบบเอื้อเรียบร้อย วิญญาณดั้งเดิมกับร่างกายแตกสลาย เพราะนี่คือหนึ่งในวิชาเทพที่โหดที่สุดของปายฟานครับ ยังไงโดนแล้วก็ต้องตายครับ ถ้าขั้นทลายสวรรค์มาเจอหวังลินเนี่ย มันก็ไม่น่าเหลือ ไอ้พวกนี้เป็นขั้นอะไรครับ น่าจะเป็นสองสวรรค์เรียบร้อยครับ อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดคือหวังลินเป็นแค่ขั้นชำระนิพพานนะ เออไม่อาจจะได้สลับไปสลับมา เพราะว่าให้ทุกคนจำได้ไง ทีนี้เนี่ยหวังหลินก็จัดการอีกฝ่าย คือมันมีเยอะมาก จำนวนอีกฝ่ายมันเยอะมาก หวังหลินจะค่อยๆเก็บทีละสิบยี่สิบคน เซียนบางคนก็แบบ เฮ้ย กูหนีรอดแล้ว แล้วก็โดนควันพิษจากภูเขาไฟแล้วก็เละภูเขาไฟระเบิด ตุ้ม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 ลาวาก็ไหลย้อยลงมา บางคนก็อนาถมากครับ โดนหินทับ เรียบร้อย เอาง่ายๆ คนที่เหมือนจะรอด ส่วนใหญ่ไม่รอด กลายเป็นเถ้าธุลีหมดเลย เซียนบางคนรอดจากลาวา แต่สุดท้ายก็ต้องใช้วิชาป้องกันจนมานาหมด แล้วก็ตาย ทีนี้อสูรยุงเนี่ย มันสามารถรอดจากวิชาป่นภูเขาได้ เพราะว่าป่นภูเขาของวังหลินเนี่ย มันทำลายแค่ผนึกนู่นนี่นั่นเท่านั้น มันไม่ได้ทำร้ายไอ้พวกอสูรยุง ก่อนไปต่อเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้วครับ คือวิชาป่นภูเขาเนี่ยมันสามารถ เออเขาเรียกว่าอะไร เล็งจุดหวังผลได้ว่าจะให้โดนจุดนี้หรือไม่ให้โดนจุดนี้ วังหลินเนี่ยใช้แค่ป่นภูเขาในการทำลายผนึกของเหล่าอสูรยุง และเปลวไฟเนี่ยจะอยู่รอบๆอสูรยุงแต่ไม่ได้ทำลายพวกนี้ครับ ทีนี้เนี่ย พอราชาอสูรยุงกลับมาใช่ปะ ไอ้พวกนี้ก็บินตามหมดเลยครับ บินตามไปไหนรู้ไหม จำเซียนที่ตามล่าไอ้พวกนี้ได้ไหม เซียนคนนั้นเนี่ย ถูกอสูรยุง งาบ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่ายุงเวลาดูดเลือดน่ะมันเป็นยังไง นั่นนะครับ ยุงดูดเลือดหมดตัวเลยคือแบบ อุ้ย กูสยองแทน เบสคิดว่าฉากนี้ น่าจะน่ากลัวเกินไป <laughs> มันไม่น่าฉายได้นะไปกันต่อแล้วกัน เอาเป็นว่า หลังอสูรยุงแก้แค้นปุ๊บ ก็จะเป็น กลับมาที่ด้านหวังหลิน พลังของป่นภูเขาเนี่ยมันทำให้เหล่าเซียนจำนวนมากตายไป เหลือแค่เซียนที่แข็งแกร่งบางคนที่พอรอดครับ คนที่เป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งเนี่ยมันคิดในใจว่า ไอ้ศิษย์เวร มึงเนี่ย ไม่น่าไปก่อเรื่องนี้มาเลย ทีนี้จะขอพูดถึงระบบสมาชิกนิดนึงนะครับก็คือเอ่อใครชอบคอนเทนต์เนี่ยสามารถสมัครได้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ระดับนี้นะครับดูก่อนล่วงหน้าเนี่ยคือเอ่อเบสเนี่ยปกติจะทำคลิปห้าคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมีคลิปล็อกสามคลิปที่ดูฟรีก็คือสองนะครับแต่ว่ามันต่างกันแค่ได้ดูก่อนดูหลังแค่นั้นนะเพราะสุดท้ายก็ปลดเหมือนเดิมให้ดูทุกคนอยู่ดีนะครับ ซึ่งคนที่สมัครดูก่อนล่วงหน้านะจะได้ฟังสามคลิปครับ สามคลิปนี้เป็นสามคลิปล็อกตำนานเทพมหาศึก แล้วก็ฝืนลิขิต โอเค อย่างละหนึ่ง ต่อไประดับกึ่งกลางสามร้อยตรงนี้นะครับคือเราจะได้คลิปของมหาศึกเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปเหล่าๆนี้แล้วก็ตำนานเทพเพิ่มหนึ่ง อันนี้คือกึ่งกลางนะครับต่อไปตำนานเทพตำนานเทพมันก็คือจะได้ฟังตำนานเทพรัวๆเลย แล้วก็จะมีคัมภีร์วิถีเซียนพ่วงมาด้วยนะครับ นะครับแต่ว่าจะไม่บ่อยขนาดนั้น ต่อไปอนิเมะนะครับอนิเมะเนี่ยจะเน้นมหาศึกเท่าที่จะมากได้ โดยที่ตอนแรกมีแค่มหาศึกแต่หลายๆคน request ไปก็เลยอ่ะเพิ่มฝืนลิขิตให้ด้วยละกัน นะครับ แล้วก็สุดท้าย otabest อันนี้เป็นระดับที่บอกตรงๆเลยว่าตั้งขึ้นมาเพื่อแบบใครอยาก support ช่อง เห็นว่าเฮ้ยคอนเทนต์มันดีมันโอเคมันเคลียร์ชอบคุ้มค่าก็สามารถสมัครระดับนี้ได้แต่ขอบอกไว้ก่อนคงจะไม่มีคลิปล็อกอะไรแล้วในเร็วๆนี้เพราะว่าทำไม่ไหวแล้วครับ นั่นแหละจริงๆอยากให้แต่ไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าตั้งขึ้นมาเพื่อใครอยากสนับสนุนแล้วกันเนาะใครเห็นว่าคอนเทนต์ดีใช้ได้เลยอยากให้ช่องอยู่นาน ก็สมัครระดับนี้เข้ามาได้กับระดับ otabest นะครับ แล้วถ้าใครสมัครไม่เป็นมีติดปัญหาอะไรก็สามารถทักแชทมาได้แนะนำว่าทักแชทเฟซนะคุยง่ายสุดครับอ่ะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ